รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ชาวหนีเที่ยวกันวันนี้พวกเราจะพา baby natasha ไปรับพลัง vortex กันนะครับ และจากนั้นจะพานาตาชาไปเล่นหิมะครั้งแรก และปิดท้ายด้วยการพาไปดู Hoover Dam ที่อลังการงานสร้างมากๆ ทั้งหมดนี้จะอยู่ในหนีเที่ยวกันวันนี้ครับ
ฉันแค่รู้ว่ามันเย็น
ตรงไหนตรงไหนมีพลังนาตาชาบอกเดี๋ยวนี้ให้หยุดนะคะ ขับรถเข้ามาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนาตาชาได้รับพลังแน่นอนนะครับไม่ปกติเลยมันจะเกิด หมุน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 เราดูต้น
คือ คือต้นนะคะจะบิดที่เซโดนาเป็นแหล่งที่มียานอวกาศที่มีมนุษย์ต่างดาวเขามา base อยู่นะคะ
เข้ามาตรงนี้ เราเหมือนย้อนเวลาไปหนึ่งชั่วโมงนะ อ่ะอุ้ยเดี๋ยวนี้ลืมของไว้ที่อาริโซนากลับไปเอาของก่อนนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่ฉันนั่งอยู่บนเขื่อน Hoover Dam
ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น เพิร์ฟ ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง
คือได้ออกมาจากคาร์ซีทระหว่างรถจอดนะคะ โอ้โห หนูซุกซน เวลาซุกซนของหนู
โอ้โห นาตาชายิ้มให้ daddy เหรอคะ
กินไปยิ้ม
กินไปยิ้มไปยิ้มให้ daddy ด้วย อาริโซนาก็มีสกีให้เล่นด้วยเพิ่งรู้ การเดินทางนะครับมายัง Arizona Snowbowl เนี่ยถ้าเราเดินทางมาจากเซโดนาแบบ road trip แบบเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นระยะทางทั้งหมด สี่สิบสี่ ไมล์ประมาณ เจ็ดสิบ กิโล ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆ ไม่ได้ยากมาก ก็ขับตาม Google Map มาตามเส้นทางเลยครับ ก็ขับง่ายนะครับ
นาตาชา จะมาเล่น snow ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
นา นาตาชาครบสิบเดือนเราก็เลยพานาตาชามาฉลอง
เอ้ย
เล่น snow ครั้งแรกเลยนะคะ
โอ้
นี่นาตาชาแอบเห็น
ย
snow นาตาชาก็ร้องอ้าอ้ากรี๊ดกรี๊ดเลยนะคะ นาตาชายังไม่รู้หรอกว่ามันเล่นอะไรยังไง
ฉันแค่รู้ว่ามันเย็น ฉันแค่รู้ว่าได้เที่ยวใช่ไหมคะ นี่ค่ะ มันเป็นสกีรีสอร์ทนะคะ นั่น นั่น ได้ยินเสียงไหม
และตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปสกีรีสอร์ทซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะซื้อตั๋วเล่นได้เลยนะแต่ว่า baby มาเล่นแค่ snow วันนี้ไม่ต้องซื้อตั๋วครับ ก็ สามารถไปนั่งเล่นตรงที่มีหิมะแล้วก็นั่งเลย จบ
นาตาชา ตื่นเต้นไหมคะ ทำไมกรี๊ดใหญ่เลยอ่ะรู้เหรอ นาตาชาทำอะไรคะ
จะเล่นสไลเดอร์อยู่
ทำอะไรคะ
สไลเดอร์แบบนี้
ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ว้าย นาตาชาทำอะไรคะ ว้าย ว้าย
โอ๊ยแต่ที่จะ
ชอบใหญ่รับ
เกรงจะตะคริวจะกินแล้ว
ว้าย ว้าย
เดี๋ยวคราวหน้าเราเอาถาดมา เอาถาดมาเล่นเองนะอุ้ยอะไรเลื่อน หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าอาริโซนาเนี่ยดูจะเป็นภูมิประเทศที่เป็นแบบทะเลทรายร้อนและแห้งแล้วมันมีหิมะได้ยังไงมันมีครับ Arizona Snowbowl นะครับเราสามารถเล่นสกีสนุกกับหิมะนะครับรวมถึงที่นี่มีห้องพักด้วยนะครับ
นาตาชากับ snow ครั้งแรกนะคะ โอ้ นาตาชา ว้าว เอ้ย เอ้ย snow
ใช่สนุกใหญ่เลยค่ะตะกุยหิมะใหญ่เลยนะครับ เอาเอาเอาแอบแอบไม่เห็นนะคะ นี่คือนาตาชากับหิมะนะคะทุกคน เรามาเล่นตรง area ที่เราคิดว่า safe ที่สุดละ มันเป็น resting area โอ้ นาตาชาเป็นไงสนุกไหมคะ
ไงลูก
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
อ่า อ่าสนุกแล้วค่ะ นั่งพินิจอยู่ว่า อืม มันเย็นนะเออ
ก็ชิลดี
มันก็เย็นนะ แล้วมันก็ชิลนะ อืม คนเขาทำอะไรกันนะ นาตาชาเขาก็มองดูทุกคนเล่นนะคะ เนี่ย ดูสิ เนี่ยหันไปทางนี้ หันกลับมาที่นาตาชา โอเค พร้อมไหมคะ เอ่อสนุกไหมคะ
เหมือนจะไม่เอาละ
เราเอาสโนว์มาฝากนาตาชาค่ะ
ไม่จะไม่ชัดจับ เย็นไหม
โอเค พอแล้วเนาะ วันหลังมาเล่นใหม่นะ ถ้าหนูอยาก
เอ้ย พอละ โอ้โห สนุกมากเลยเหรอคะ โอ้โห โอ้โห โอ้
สนุกสุดชีวิต
เดี๋ยว โอ้โห
ตอนนี้นะครับพวกเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ Bayton Canyon นะฮะเป็นหนึ่งในสี่สถานที่เด่นในเรื่องของพลังงาน Vortex กันครับ ขอเล่าให้ฟังนิดนึงครับถึงพลังงาน Vortex นะครับเผื่อคุณผู้ชมบางท่านยังไม่ทราบว่ามันคืออะไร คืออย่างนี้ครับที่เซโรนาเนี่ยนะครับเขาจะเด่นในเรื่องของ Vortex คนส่วนใหญ่เขาจะมาเพื่อรับพลัง Vortex เขาว่ากันว่ามันเป็นพลังงานธรรมชาติ ในแต่ละจุดจะมีพลังงานในการปรับสมดุลต่างๆ ไม่เหมือนกันในแต่ละจุด คุณผู้ชมสามารถเข้าไปย้อนดูนะครับใน YouTube Flukelee นะครับเทปก่อนหน้านี้ ตอนนี้เราถึงแล้วไปลุยกันเลยดีกว่า
เราอยู่ที่ Vortex อีกอันนะคะ อันนี้นะคะ ดังมากๆนะคะ เป็น Vortex ที่มีทั้งพลังผู้หญิงและก็พลังผู้ชายนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะคะ คือ Vortex ที่เนี่ยเขาเชื่อว่าพลังของแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางที่ก็จะเป็นแบบพลังชายล้วน บางที่ก็พลังหญิง แต่ที่เนี่ยเนี่ยเขารวมกัน
ครับ
ทั้งชายทั้งหญิงที่นี่ชื่อว่าอะไรคะ
บอยเทน ซึ่งตอนนี้ฮะนาตาชาได้รับพลังตั้งแต่ คือได้รับพลังตั้งแต่ที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนาตาชาได้รับพลังแน่นอนนะครับไม่ปกติเลยรับพลังเต็มๆรู้สึกเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้เทรลอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็เขาบอกว่าเราเดินไป จุด
เขาบอกว่าประมาณครึ่งไมล์
พลังเลย เท่านั้น
กิโล
ฉะนั้นเราจะไปได้นะคะไปกันค่ะ
นาตาชาไปได้พ่ออุ้มไป นี่แล้วก็ดูแมพเอาฮะ
อันนี้ดูไปแล้วไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยเลยเหรอ
ไม่ช่วยเลย
โอเคงั้นเราก็ไป
ไปค่ะ ระวังพ่อ
ตรงไหนตรงไหนมีพลังเราจะบอกเดี๋ยวให้หยุดนะคะ
นี่ค่ะพ่อพักนะคะเพราะว่าพ่อเป็นคนอุ้มมานะคะ
นี่ไงตรงนี้เลยเห็นชัดเลยค่ะ
สวย
เอ่อชื่ออะไรนะเลดี้อะไรนะ
อ่าคาชิน่าเลดี้นะคะ
เย้คาชินะชื่อชื่อเหมือนอาหารอิตาเลียนเลย
นี่
โอ้นะคะได้รับพลังแล้วบอกนะคะถ้าเกิดพลังมาเมื่อไหร่บอก daddy นะ อย่ามาหรอ อู้เหรอ อันนี้คือพลังนี่นะ มันไม่เกี่ยวกับวัน การเดินทางของพวกเราครั้งนี้นะฮะอย่างที่บอกครับไม่ยากครับเดินทางสั้นๆแล้วก็ตลอดการเดินทางก็ถือว่าวิวดีนะครับแล้วก็มีป้ายบอกอย่างชัดเจนนะครับ แล้วอย่าลืมนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีพลังแล้วบอก daddy เลยนะคะ แล้วรู้สึกแล้วบอกเลยนะ โอเคไหม อ๋อรู้สึกเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอไหนไหนไหน พลังกันนะ ไหนก็ชี้แต่บีพาแต่บีเป็นอะไรนะบอกนะหลบให้หลบให้ โอ้ปูตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอไหนไหนไหน ปูเหรอปูเหรอ โอ้เหรอพลังเหรอ
นะคะคือ Lady Kachina นะคะ
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้นาตาชาค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่นาตาชาค่ะ
นาตาชา
ค่ะ Lady Kachina นะคะเขาเชื่อกันว่าเป็นเทพผู้หญิงที่ปกปักรักษาที่แถวนี้อยู่นะคะ
ที่ข้างๆของ Kachina Woman เนี่ยนะครับจะเป็น Warrior Rock พื้นที่ทั้งสองนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่มีพลังงานหยินหยางเป็นความสมดุลของพลังงานชายและหญิง พูดถึงแล้วแถบนี้พลังเพียบเลยเพราะว่าเขาบอกว่า Cypress Tree ซึ่งก็คือต้นที่แถวเนี้ยครับทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิด หมุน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 เราดูที่ลำต้น
คือ คือต้นนะคะจะบิด บิด
มาดูเลย
นี่ค่ะ ต้นเขาบิดเห็นไหม ต้นนี้จะไม่ตรงจะบิด ไหน ใครบิน ใครบินคะ ใครบิน เรากำลังเดินกลับ โอ้สวีทสวีท
อยากถอดหมวกค่ะร้อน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 
โอ้ย
ร้อนค่ะหัวที่หมด
ไม่ใช่แตะต้นไม้ เฮ้ย กลับแล้วค่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อ่าพูดเลย
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า เลือกเป็นเน้นธรรมชาติ เลือกอยู่ฟาร์ม
ไหนพี่ปุ๊กทำอะไรคะ
ทำข้าวต้มหมูสับแล้วก็ไก่โดยที่ทำแบบฝรั่ง
เออ
คือเอาไปเอาไป flambé ก่อนแล้วก็ใส่พวกไอเนี้ยไชเท้าเข้าไปด้วยนะครับ
เอ อ เออเป็นครั้งแรกในชีวิตที่พี่ปุ๊กทำนะคะ
กระเทียมด้วยหอมนิดนึง ดูดิอร่อยมากซุปอร่อยมากแล้วก็โอ้โหข้าวสวย
อืม โอ้โห อ่ะ
แล้วก็
สวยงามค่ะ ที่เซโดนานะคะ อย่างหนึ่งนะคะที่เขาจะฮิตกันมากๆเลยนะคะ ก็อย่างเช่นที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ นี่ค่ะ คือจะมีทั้งแบบว่า psychic reader นะคะ มี healing อะไรแบบเนี้ยคือที่มายืนอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้บอกว่าให้มาที่นี่นะ แต่มาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยเขาจะฮิตกันเราจะเห็นตลอดเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะเขามีหลายที่มากๆ เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาเชื่อกันว่าที่เซโดนาเนี่ยจะมีพลังเหมือนแบบพลังจาก vortex เนี่ยมันจะทำให้คนมีพลังในการที่จะมีสมาธิเพิ่มขึ้น มีพลังในการที่แบบไปเข้าถึงจิตวิญญาณอะไรต่างๆ ที่ที่อื่นเนี่ยเราจะไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะมีคนที่เขาทำอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ เข้ากันเลยค่ะ ใส่มาสก่อน
ที่นี่เขาใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ
ค่ะที่นี่จริงๆแล้วใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ทั้งข้างนอกและข้างในนะคะ แต่จะเข้าข้างในแล้วไงเราก็ใส่สักหน่อย ที่นี่นะคะ อย่างเนี้ยเขาก็จะให้ดูว่าคนที่เนี่ยเนี่ยมีให้เราเลือกว่าเราจะฮิวกับใครดูไพ่ยิปซีกับใครหรือว่าแบบ มันมีหลายอย่างมากอะที่เราจะเลือกทำได้ และที่สำคัญมันมีอันนี้ด้วย ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเขาเชื่อกันว่าที่เซโดนาเป็นแหล่งที่มียานอวกาศที่มีมนุษย์ต่างดาวเขามา base อยู่นะคะ เขาก็เลยมีทัวร์ ยู เอฟ โอ ค่ะ นี่แล้วเขาก็เชื่อในเรื่องของคริสตัลต่างๆนะ หินบำบัดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดว่ามาที่เมืองนี้แล้วจะเห็นร้านขายคริสตัลเยอะมาก เพราะว่าเขาเชื่อกันในพลังแห่งหินนะคะ ว่าหินแต่ละอันเนี่ยมีพลังแตกต่างกันไปค่ะ เอ๊ะในนู้นในนู้นในนู้นทางนู้นจะเอ๊ะในกระจกนู้น จะเอ๊ะ ใครแม่คะ ทางนู้น เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
จากเซโดนานะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่เขื่อน Hoover Dam นะครับซึ่ง ระยะห่างออกไปประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ไมล์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจจะไปเวกัสครับแล้วเราก็ถือโอกาสแวะผ่าน Hoover Dam นิดหน่อยครับรวมๆแล้วก็คือประมาณ สี่ร้อย กิโลนั่นเองนะครับตอนนี้ถึงแล้วครับไปชมความอลังการงานสร้างของ Hoover Dam กันเลยนะครับ
ถึง Hoover Dam แล้วนะคะ เราแวะ Hoover Dam ก็คือเขื่อน
เจ๋งนะ โอ้โห
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
เหมือนกับอยู่ในหนังหลายเรื่องเลยอะ
In eight hundred feet, turn left.
หนังแบบทุกเรื่องต้องมาถ่ายตรงเนี้ย ที่แบบมันพังๆในเรื่องอะ เออ นี่นะคะนาตาชาที่เล่าให้ฟังนะคะ อย่างแรก น้ำมาจากฝั่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะปิดตรงนี้นะคะที่เห็นปิดไว้ใช่ไหมปิดไว้นะ แล้วข้างใต้เนี่ยก็คือเขื่อนนะคะ แล้วเขาก็จะเปิดน้ำแล้วน้ำก็จะออกไปฝั่ง เอาพอออกไปฝั่งนู้นนะคะแดดเข้าตานะลงมาทางนี้ก่อน เข้าไปออกไปฝั่งนู้นนะคะออกไปฝั่งนู้นแล้วก็เขาก็สร้างกระแสไฟฟ้ามันถึงได้มีไฟฟ้าเต็มเลยนี่ไง โอเค นี่ไงนะจะมาดูเร็ว มาเดี๋ยวนี้พาข้ามไปดูไหมคะ นี่ โอ้โหดูสิคะ เขาสร้างได้ยังไงนะ นี่ไงนาตาชาดูสิ ถ้าเป็นหน้าที่มีน้ำนะ มันจะขึ้นมาถึงสีขาวเลยมั้ง นาตาชาเห็นไหมคะ สีขาวไหม โอ้ เขื่อน Hoover Dam ครับเคยเป็นเขื่อนคอนกรีตขนาดใหญ่ที่สุดของโลกนะครับตั้งอยู่บนเขตแดนสองรัฐเลยครับระหว่างเนวาดาและก็อาริโซนานะครับสร้างขึ้นมาครับเพื่อกั้นแม่น้ำโคโลราโดนะครับเพื่อป้องกันอุทกภัยในฤดูหนาวนะครับและปัจจุบันเจ้าเขื่อนนี้ก็ยังเป็นเขื่อนที่ผลิตกระแสไฟฟ้าอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลยครับ
โอ้ นาตาชานั่งอยู่บนเขื่อน Hoover Dam เลยนะคะ โอ้โห
อ๋อเหรอคะโอ
นาตาชาพาเที่ยวค่ะ
้
เร็วลูกขอแม่
เออ
kiss kiss ไปเลยนะคะ ได้โอ้โห
นี่นะครับ มันอยู่ที่ border ของอาริโซนานะครับซึ่งเป็นเวลา คนละเวลากับเนวาดา ซึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหม อ่าคนละเวลากัน นี่เราอยู่ตรงเส้นแบ่งเขตแดน รัฐ ตอนนี้นะครับด้านหลังของเราเนี่ยนะครับก็คือเอ่ออาริโซนานะครับ ซึ่งที่อาริโซนาเนี่ยเวลาอยู่ที่ประมาณเอ่อสี่โมงครึ่ง
สี่โมงกว่านะคะ
นะครับและถ้าเราข้ามมาที่เนวาดา นะครับก็เป็นเวลาของเนวาดา
ที่พูดถึงเนี่ยข้ามไปไม่กี่ก้าวเลยนะคะสุดสะพานเนี้ยคือรัฐ
เนวาดา
แล้วเวลาเปลี่ยนแล้วนะแค่เดินไม่กี่ก้าวนี้ค่ะโอ้โห
ดังนั้นผมก็เลยจะดูมือถือว่าเอ๊ะ iPhone มันฉลาดพอป่ะ คือสมมติว่าเราวิ่งไปข้างหน้าอ่ะมันเป็นเวลาเดียวกับคือเนวาดาเนี่ยเป็นเวลาเดียวกับลอสแอนเจลิสครับ เอ่อส่วนทางอาริโซนาเนี่ยก็ถัดเข้ามาอีกหน่อยมันเหมือนเส้น time zone มาคนละเส้นกันนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ เข้ามาตรงนี้ เราเหมือนย้อนเวลาไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว
นี่โอ้โหใครจะคิดเนอะเดินไม่กี่ก้าวนี่ได้เวลาย้อนไปอีกหนึ่งชั่วโมง
อืม ใช่
ใช่ไหมคะนาตาชา ใช่ไหมคะนะ
สวยมาก
วิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะดูสิคะ น้องนาตาชาชมวิวชิลเลยใช่ไหมคะชิลเลยชิลเลยใช่ไหมคะชิลเลย ชิลเลย ชิลเลย
ทำไมเราเกาะขาตัวเองอ่ะ
ชิล โอ้
อ๋อ
สนุกมากเลย
นาชารู้ไหมว่า daddy รักหนูมาก daddy อ่ะสามารถพาหนูนะเดินข้ามรัฐได้เลย daddy รักหนูขนาดนั้นเลยอ่ะตอนนี้เราที่แอริโซนานะ เราอยู่เนวาดาละ มาเที่ยวเนวาดาอะไรนะคะอ่ะอุ้ยเดี๋ยวนี้ลืมของไว้ที่อาริโซนากลับไปเอาของก่อนนะ
เอ้ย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 
ไปของมาป่ะ ไปเนวาดามา บินไหมบินไหมบินไหม นาชาบินไหมคะ
ดินค่ะ
โอเคนาชาจะบินนะคะนาชา บิน นาตาชา บิ
โอ้
น นาตาชา
โอ
บิน้ พ่อเหนื่อยมากเลย
ทำไมคะ
ก็เมื่อกี้เดินข้ามรัฐไปกลับเลย คือแบบฟิตมาก
นี่มาเนวาดาแล้ว ตรงนู้นเป็นอาริโซนา
อาริโซนา
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็คือตรงกลางแล้วนี่ก็คือเนวาดา
อ่าที่เรายืนอันนี้เนวาดาให้เห็นภาพกว้าง
ที่คือที่เรายืน ดังนั้นถ้าเราเดินเข้าเดินไปเดินไปเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแล้วก็เดินข้าม state ทั้งวันเลย อ่าแล้วก็เนี่ยมันก็จะมีทัวร์ครับแต่วันนี้ปิด
ปิดหมดเลยค่ะ
ปิด dam tour ปิด power plant tour ปิด
ปิด
นะคือถ้าฝรั่งมาถึงนะเขาเห็นป้ายเขาบอก dam tour close the dam tour close
อุ้ยทำไมนาตาชาลอยได้อะคะ นาตาชาลอยได้อะค่ะ อุ้ยนาตาชาลอยได้ อุ้ยชาชาทำไมชาชาลอยได้อะคะ ทำไมชาชาลอยได้อะคะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ชาชาลอยได้อะค่ะ อ้าวได้ดีนี่นา ได้ดีนี่นา
นาตาชาชอบไหมคะ
ชอบมา
อ่า
ก ชอบมาก
นาตาชาบิน
นาตาชาบินได้ค่ะ อาอีอาอี